ครับคลิปนี้นะครับก็จะขออนุญาตนะครับ มามีข้อชี้แนะข้อเสนอแนะนะครับหรือวิพากษ์วิจารณ์นะครับกรณีเมื่อวานที่ ในสภามีการอภิปรายสสรังสิมันต์โรมนะครับยื่นอภิปรายถามกระทู้นะครับยื่นกระทู้ถาม ประธานรัฐสภากรณีเรื่องของ มาตรการการพักโทษนะครับของ กระบวนการของกระทรวงยุติธรรมนะเขาไปถามไปที่นายกเนาะแล้วก็นายกให้รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมมาตอบนะครับปรากฏว่าก็มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการการพักโทษของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับปรากฏว่ายังไม่ทันถามเลยถูกไหมครับก็มีสส พรรคเพื่อไทยนะครับ จากสสจากสารคามมาแล้วก็อีกสสท่านหนึ่งก็เป็นสสที่เป็นแพทย์หญิงนะครับนะท่านก็ประท้วงนะครับบอกว่าไม่ควรพูดถึงบุคคลที่3หมายถึงท่านอดีตนายกทักษิณนะครับเหตุผลก็คือเป็นไปตามกฎระเบียบของรัฐสภาถูกไหมครับว่าไม่ควรพูดบุคคลที่3อาจจะพาดพิงทำให้เกิดความเสียหายถูกไหมครับก็มีการประท้วงไม่ให้พูดกันแต่ผมมองอีกประเด็นอย่างนี้ครับกรณี อดีตนายกทักษิณท่านก็เป็นคนสาธารณะถูกไหมครับแล้วท่านก็เป็นคนการเมืองนะฮะการที่สสพรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามเบรกแล้วก็พยายามไม่ให้มีการพูดถึงนายกทักษิณคือเหมือนกันว่าปกป้องนะหรือจะปกป้องหรือจะพยายามที่จะไม่ให้มีใครพูดถึงผมว่านะครับมองอีกมุมนะครับอันนั้นเป็นการทำร้ายท่าน อดีตนายกทักษิณนะนึกออกไหมครับมันเป็นการยอมรับไงว่าสิ่งที่อดีตนายกทักษิณทำอยู่เนี่ยหรือว่าหน่วยงานหรือราชการกระทรวงยุติธรรม ทำกระบวนการพักโทษของนายกทักษิณเนี่ย กระบวนการรักษาในชั้น14หรืออะไรก็แล้วแต่พักโทษเนี่ยครับมันเป็นความที่ไม่ชอบมาพากลมันเป็นเรื่องของความผิดท่านถึงได้มีการปกป้องไม่ให้มีการพูดถึง ลองคิดดูนะครับถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมครับคุณก็ให้พูดได้จริงไหมใครจะพูดเสริญนายกทักษิณท่านคุณให้พูดได้ถูกไหมครับแต่ประเด็นเนี่ยท่านไม่ให้พูดนั่นแสดงว่าคุณยอมรับว่าสิ่งการกระทำที่นายกทักษิณทำกับกระบวนการรัฐของกระทรวงยุติธรรมทำอยู่เนี่ย มันไม่ชอบมาพากลโอเคละอาจจะอ้างมีกฎหมายอ้างว่าไปแต่แน่นอนมันผิดความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทยคุณถึงได้ไม่ยอมให้พูดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการยิ่งคุณยิ่งบล็อกหรือว่าปิดกั้นไม่ให้คนฟังเท่าไหร่ไม่ให้คนพูดถึงเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นการยอมรับว่านายกทักษิณทำผิดนะ ผมอยากเตือนไว้นะครับเพราะจริงๆแล้วถ้ากดทำถูกเนี่ยคนก็มีแต่ให้การอภิปรายให้พูดถึงไปเรื่อยๆกระจายไปเรื่อยนะแต่ถ้าไม่ให้พูดถึงเนี่ยแสดงว่ามีการปกปิดหรือยอมรับในเรื่องความผิดนั้นคุณสังเกตดูง่ายๆพรรคก้าวไกลเนี่ยเวลาคุณพรรคการเมืองอื่นพูดถึงคุณธนาธรพูดถึงคุณช่อเขาไม่มีใครไปเบรกคุณคุณก็พูดไปถูกครับไม่มีใครว่าเลยแต่ประเด็นของคุณนายกทักษิณบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณกลับไปปกป้องนี่ผมเตือนไว้ว่า ถ้าเกิดกรณีท่านนายกยิ่งลักษณ์อ่ะถ้าคุณไปพูดอีกอ่ะนายกยิ่งลักษณ์ยิ่งไม่เคยทำผิดเหมือนอย่างที่ท่านคิดนะแต่ถ้าคุณไปปกป้องไปแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจว่าคุณยิ่งลักษณ์อ่ะจะมาแบบผิดๆเหมือนนายกทักษิณอีกด้วย อันนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะด้วยความที่เป็นอดีตคนหนึ่งที่สนับสนุนแล้วก็ชื่นชมท่านอดีตนายกทักษิณนะครับปล่อยเขาพูดไปนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าคุณทักษิณน่ะเขามีเหตุมีผลที่จะอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนได้ ถ้าคุณยิ่งปิดกั้นประชาชน เท่ากับว่าคุณยอมรับว่าท่านนายกทักษิณผิดนะครับ อันนี้ผมเตือนไปทางสติของสสพรรคเพื่อไทยนะ ท่านจะได้ไม่หลงทางนะครับ เท่ากับว่าท่านปกป้องนายกทักษิณน่ะเท่ากับว่าท่านยอมรับว่านายกทักษิณทำไม่ถูกดีจริง ๆ มันเป็นการที่จะเพิ่มทำให้คนเนี่ยอึดอัดและทำให้คนน่ะอาจจะ เสียคะแนนนิยม ที่ต่อตัวนายกทักษิณเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ